สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ สระน้ำบ้าน หนองหว่า เอ้ย ใช่บ้านน้องแมวบ้านหนองหว่าครับจากบ้านด่าอบตด่าน ด่าน ด่าน คุณคบ ด่านอะไร ด่านคุณคบเนาะ ด่านคุณคบ <laughs> จำชื่อพี่เพิ่งเจ้าบ้านโอเคครับ ตอนนี้โอ้โห น้ำเต็มนี่ครับเรามาดู สระเดี๋ยวลูกใหญ่เลยครับ เนี่ยเหลือประมาณ ถ้าไปยืนก็ประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับ ประมาณ จากพื้นมานะ จากพื้นมาก็ประมาณ ครับ ประมาณนี้ครับประมาณ60เซนประมาณ60เซนครับจะเต็มปากอ่าวเต็มปาก ครับก็ถือว่า น้ำ พอใจ ครับอยู่อีกหลายๆปีสำคัญ ถ้าเกิดแรงมันก็จะน้ำจะเข้าไปได้อันนี้ก็สามารถผ่านมาจากทุกที่ทุกทางได้นะครับก็ได้เหตุผลจากพายุมรสุมอะไรจิปาทะก็ขอบคุณฝน แล้วก็ขอบคุณ หลายคนนะครับที่มีส่วนทำให้น้ำเราเต็มบ่อเพื่อจะใช้นะครับ คงจะใช้อีกหลายๆปีนะครับเมษาคงไม่ขาดเพราะตอนที่แห้งแล้งเรามาเคยดูโอ้โหแห้งผากเลยนะครับ โอเคครับนู่น เห็นอะไรบ้างครับนู่น อาจจะเป็นวันนี้วันที่31ธันวาเอ้ย31ตุลา63ก็จะมีกิจกรรมลอยกระทง แล้วก็มีตลาดนะครับมีตลาดนัดนะครับก็จะมีลอยกระทงวันนี้นะครับทุกที่จะมีลอยกระทงกันหมดทั่วประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีกระทงนะครับก็แต่งตัวสวยๆ <laughs> ไปลอยหน้าลอยตาก็ได้ <laughs> เซลนะครับมุกเล่นๆอ้าวมาดูน้ำ <laughs> นู่น ครับใหญ่มากครับสระใหญ่มาก นะครับสระใหญ่มากนะครับ ประมาณกิโล เศษๆแล้วเนาะ ประมาณกิโลครึ่งเลยมั้งหรือ2กิโล นะครับประมาณรวม2กิโลแหละนะครับอ้อมนะครับโลครึ่งกับ2โลนะครับวันนี้ก็เรามาดูน้ำบ้านน้องแมว น้องแมวเนาะน้องหว่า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 บ้านน้องหว่า ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ